ายครอบครัวเนี่ยมีความเครียดสะสมบางคนต้องกินยาคลายเครียดเลยนะ
อืม
ซึ่งก็ทำให้หลายหน่วยงานค่ะต้องลงพื้นที่เนี่ยนะคะไปให้กำลังใจผู้อพยพค่ะจากเหตุการณ์ปะทะกันนะของไทยกัมพูชาเนี่ยแล้วก็ทีเนี้ยนะคะก็บอกว่าสิ่งที่จะต้องเยียวยามากที่สุดก็คือเรื่องของสภาพจิตใจ
ครับ
บางคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเริ่มกันที่กระทรวงการอุดมศึกษาค่ะวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนางสาวสุดาวรรณ
อืม
หวังศุภกิจโกศลรัฐมนตรีประจำกระทรวงก็ลงพื้นที่ศูนย์พักพิงในจังหวัดนครราชสีมาไปให้กำลังใจผู้อพยพจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาแล้วได้เกิดภาพภาพหนึ่งขึ้นมานะคะ เนี่ยคุณยายคนนึงก็บอกเดี๋ยวเห็นภาพเป็นคุณยายคนนึงไปจับแก้มรัฐมนตรีแล้วก็แบบมาหอมนี่หอมแบบเฮ้ยหอมฟอดใหญ่ให้ชื่นใจนะคะเพื่อเป็นการส่งกำลังใจกลับไป
ครับ อ๋อนี่ อ๋อ
แล้วก็ได้กำชับหน่วยงานดูแลประชาชนรอบด้านโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางทั้งเรื่องของอาหารน้ำดื่มที่พักยารักษาโรคแล้วก็สภาพจิตใจให้สามารถกลับเข้าบ้านได้อย่างปลอดภัยเมื่อสถานการณ์นั้นคลี่คลายซึ่งขณะนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะคะแล้วก็ผู้อพยพมีความเครียดลดลงจากในช่วงแรกรัฐบาลยืนยันติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและจะไม่ทอดทิ้งประชาชนค่ะ
ขณะที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีพม.ก็เปิดเผยนะครับว่าในส่วนของพม.เองเนี่ยก็ให้การช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ใน4จังหวัดไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษอุบลสุรินทร์แล้วก็บุรีรัมย์มีผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย54คนแบ่งเป็นเสียชีวิต16คนบาดเจ็บ38คนโดยได้มีการจัดตั้งศูนย์พักพิงแล้วเนี่ย772แห่งดูแลกลุ่มเปราะบางกว่า 39,000 รายแล้วก็ช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งของจำเป็นการเยียวยากิจกรรมลดความเครียดแล้วก็กำลังเร่งรวบรวมเอกสารเพื่อจะได้ขอรับเงินเยียวยาและพบว่าผู้ลี้ภัยต้องการทั้งในส่วนของนมผงแล้วก็ผ้าอ้อมสำเร็จรูปและของใช้จำเป็นอีกจำนวนมากนะครับ
ค่ะไปดูคลิปของพี่ปูกันบ้างไหมพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นักร้องเพื่อชีวิตคนดังของเราก็กล่าวบนเวทีคอนเสิร์ตเลยถึงผู้นำประเทศกัมพูชาบอกแบบนี้
ครับ
แผ่นดินไป
มือซ้ายของท่านรับ
สร้างโรงพยาบาลดีๆให้กูหน่อยกูจะได้ไม่ต้องไปวิงวอนขอโรงพยาบาลบ้านศัตรู
มือขวาของท่านโปรดจ่ายออกมา ช่วยนำเงินที่โกงกินแผ่นดินไปเนี่ยนำมาสร้างโรงพยาบาลดีๆให้ประชาชนได้ใช้บริการ
เสื่อมเสียเกียรติประเทศของกู
จะได้ไม่ต้องมาพึ่งโรงพยาบาลประเทศเพื่อนบ้าน
สร้างโรงพยาบาลดีๆให้ประชาชนบ้าง
ฟังเสียงกันค่ะ
มือซ้ายของท่านรับมือขวาของท่านโปรดจ่ายออกมาหน่อย ช่วยเอาเงินที่ท่านโกงกินแผ่นดินไปสร้างโรงพยาบาลดีๆให้กูหน่อยกูจะได้ไม่ต้องไปวิงวอนขอโรงพยาบาลบ้านศัตรูของกู เสื่อมเสียเกียรติประเทศของกูสร้างโรงพยาบาลดีๆให้ประชาชนบ้างจะได้ไม่ต้องไปพึ่งเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านฆ่ากูตลอดนะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ